แค่เขย่งปลายเท้าก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ ถ้าเขย่งปลายเท้าจะมีกล้ามเนื้อน่องส่วนลึกที่เรียกว่า soleus muscle กล้ามเนื้อนี้มีพลังพิเศษสามารถเผาผลาญน้ำตาลในเลือด และไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องใช้อินซูลินเลย จากงานวิจัยปี 2022 พบว่าหลังจากที่ดื่มน้ำตาลกลูโคส ถ้าเขย่งปลายเท้าจะช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้จริง ลดได้ถึง 52% ภายใน 3 ชั่วโมง โดยที่เทียบกับไม่ทำอะไรเลย จึงเหมาะมากกับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกาย คนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีภาวะดื้ออินซูลิน หรือว่าคนที่น้ำตาลสูง วิธีเขย่งปลายเท้าให้ได้ผล 1. เริ่มทำหลังจากที่กินอาหารไปแล้ว 30-60 นาที เพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงที่สุด 2. ทำแค่ 1-2 นาทีต่อรอบ จะยืนหรือนั่งก็ได้ จะยืนจับพนักเก้าอี้หรือไม่จับพนักเก้าอี้ก็ได้ แล้วเขย่งขึ้นลงช้าๆ ทำประมาณ 30-50 ครั้ง หรือทำ 1-2 นาที จนรู้สึกตึงน่อง 3. ทำซ้ำวันละ 2-3 รอบ เช่นหลังอาหารหรือระหว่างที่นั่งทำงานนานๆ ถ้าอยากลดน้ำตาลในเลือดแบบง่ายๆ เริ่มแค่เขย่งเท้าหลังอาหาร ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องเข้ายิมก็ช่วยได้ค่ะ ใครที่ลองแล้วแชร์กันนะคะ